คือแม่น้ำนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เรือได้ล่มลงไป วันนี้มีการปรับแผนนะคะในการที่จะกู้เรือกลับขึ้นมาค่ะ และที่สำคัญเลยจะได้ค้นหาผู้ที่ยังสูญหายสองคนค่ะ เราไปติดตามเรื่องนี้กับคุณรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์นะคะ รายงานสดจากที่นั่นค่ะ
สำหรับสภาพอากาศในการปฏิบัติภารกิจในการเก็บกู้ซากเรือและค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำวันนี้ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็รวมไปถึงทหารเรือเนี่ยยังคงส่งนักประดาน้ำลงไปใต้น้ำเพื่อผูกเชือกยึดติดกับเรืออย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับโดยวันนี้เนี่ยนะครับเชือกที่ต้องการผูกแผนเดิมมีการตั้งใจไว้จะผูก สี่ถึงห้า เส้นแต่ว่าตอนนี้ด้านหลังของผมครับยังคงชัดเจนนะครับว่าผูกเชือกได้เพียงเส้นเดียวเท่านั้นเพื่อยึดติดกับเรือที่ประสบเหตุด้านล่างใต้น้ำและบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นสดๆในเวลา ห้าโมงแปดนาทีตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการขึ้นมาอัดอากาศนะครับเพื่อนำถังออกซิเจนเนี่ยนะฮะลงไปด้านล่างแล้วก็ไปทำภารกิจต่อคุณผู้ชมครับเชือกที่สองนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงบ่ายๆครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่นั้นสามารถผูกเชือกเส้นที่สองยึดติดกับเรือได้แต่ปรากฏว่าตอนนี้เชือกเส้นที่สองอยู่ด้านข้างของผมเนี่ยครับนี่คือเรือลำที่ใช้เชือกเส้นที่สองนะครับในการผูกกับเรือที่ประสบเหตุใต้น้ำตอนนี้นะครับก็คือมาจอดอยู่จุดที่ผมรายงานสดชัดเจนว่าไม่สามารถที่จะผูกเชือกเส้นที่สองได้เดี๋ยวเราไปย้อนดูภารกิจในวันนี้พร้อมๆกันครับ ปฏิบัติการกู้ซากเรือและค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำบริเวณหน้าวัดพนัญเชิงนะครับจุดเกิดเหตุเรือล่มเริ่มกันมาตั้งแต่เวลาช่วงเที่ยงของวันนี้โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็ทหารเรือเนี่ยร่วมภารกิจก่อนการเริ่มภารกิจคุณผู้ชมครับผู้เกี่ยวข้องได้มีการเดินไปที่หัวเรือครับแล้วก็จุดธูปเทียนหันหน้าไปยังจุดที่เรือล่มเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ กู้ภัยเนี่ยก็มีการเปิดเผยภารกิจวันนี้ว่าเป้าหมายสำคัญคือการต่อสู้กับกระแสน้ำที่แรงมากเพื่อผูกเชือกให้ครบทั้งหมดตามจำนวนนะครับบริเวณช่วงของหัวเรือและก็ช่วงของแม่ย่านางเรือเพื่อทำตามแผนก็คือการนำเรือลากจูงขึ้นมายังฝั่งของเส้นทางแม่น้ำป่าสักหลีกหนีกระแสน้ำที่ไหลแรงใต้น้ำส่วนกระแสข่าวของการพบร่างมนุษย์ลอยน้ำไปบริเวณวัดบางไทรนะครับได้มีการส่งทีมกู้ภัยไปตรวจสอบแล้วตอนนี้ยังไม่พบความชัดเจนครับ
เราให้นักดำน้ำลงดำ ดำน้ำผูกเชือกทีเดียวห้าเส้นเลยฮะ เพราะเมื่อวานผูกแล้วก็หลุดไปเส้นหนึ่ง
กระแสน้ำด้านล่างครับพี่
แรงแรงฮะแรงมากเมื่อวานตัวยังหลุดเลยฮะตัวนักประดาน้ำก็หลุด
แล้วเรือเรือใต้น้ำพี่ขยับไปเยอะไหมฮะ
ฮะ ยี่สิบเมตรนะตอนนี้เจ้าของเรือไม่สนแล้วฮะว่าเรือพังเสียหายขนาดไหน เราต้องการร่างผู้เสียชีวิตออกมา
แสดงว่าจะต้องลงไปแล้วเปิดห้องคนขับเรือเลยไหมครับ
คือเดี๋ยวพอถึงขึ้นมาด้านบนนี้กู้ภัยก็ลงแล้ว
ทีมกู้ภัยเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยรายละเอียดในการปฏิบัติภารกิจบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเงื่อนเชือกครับที่จะใช้ในการผูกเรือเนื่องจากว่ากู้ภัยที่ปฏิบัติการร่วมกับทหารเรือหรือว่าหน่วยซิลเนี่ยจะต้องใช้เงื่อนแบบพิเศษในการผูกเรือให้แข็งแรงซึ่งหน่วยซิลได้ก็ได้มีการสอนวิธีการผูกทั้งหมดนะครับก่อนที่ทีมประดาน้ำเนี่ยจะลงสู่ใต้พื้นน้ำในระยะความลึก สิบห้า เมตรจะถึงจุดที่เป็นแม่ย่านางของเรือโดยลักษณะเรือเนี่ยนะครับขณะนี้ตั้งอยู่ปกติเหมือนกับตั้งอยู่บนผิวน้ำคุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะครับทางกู้ภัยก็เปิดเผยว่าภารกิจเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับระดับน้ำของแม่น้ำในแม่น้ำป่าสักด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นรวมถึงสภาพอากาศด้วยซึ่งในวันนี้ตลอดทั้งวันทางกรมเจ้าท่าก็ได้มีการประกาศนะครับห้ามเรือสัญจรผ่านไปมาอย่างน่านน้ำจุดนี้เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจของทางเจ้าหน้าที่และรวมไปถึงความปลอดภัยด้วยคุณผู้ชมครับแผนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับแน่นอนว่ายังคงผูกเชือกได้เพียงหนึ่งเส้นกับเรือลำด้านหลังของผมนี้เท่านั้นซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นเดิมเส้นเมื่อวานนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการปรับนะฮะจากห้าเส้นห้าลำตอนนี้จะใช้ทั้งหมดสี่เส้นกับเรือสี่ลำแล้วก็จะมีเรืออีกสองลำเนี่ยนะครับ ผูกติดกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับนะแล้วก็เสริมแรงลากขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ลักษณะของการผูกเชือกเนี่ยยังค่อนข้างทุลักทุเลอยู่หากมีความเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมผมจะรายงานให้ผู้ชมได้รับทราบทันทีนะครับนั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่ครับรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์รายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ขอบคุณคุณรัชตะนะคะ และขอบคุณ เอ ไอ เอส ห้าจี สนับสนุนการรายงาน
ครับ
ภารกิจนี้ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่าย
ค่ะ
พอดูจากกระแสน้ำเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นทางสามแพร่งคล้ายๆอย่างนั้นนะคือทั้งสามเส้นมันมาประจบกันแล้วมันทำให้เกิดน้ำวนตรงกลางไปดูรายละเอียดกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่านักประดาน้ำเนี่ยจากทหารเรือเขาจะปฏิบัติการอย่างไรบ้างถ้าเมื่อกี้ดูคุณรัชตะคุณรัชตะอธิบายว่าอย่างไรคืออย่างนี้ครับเนี่ยตรงจุดเนี่ยจะเห็นว่าซากเรือเนี่ยเลยตรงบริเวณน้ำวนเนี่ยเลยมาจริงๆประมาณ
อืม
สี่ถึงห้าร้อย เมตรเลยนะแล้วเขาก็มีเรือยนต์ทั้งหมดห้าลำรายละเอียดคืออะไรเขาจะมีนักประดาน้ำลงไปผูกเชือกห้าเส้นกับเรือที่จมกลางแม่น้ำหลังจากประชุมวางแผนร่วมกันที่จะกู้เรือเนี่ยเนี่ยเชือกเนี่ยขนาดห้าสิบสองมิลลิเมตรคือเมื่อกี้เราเห็นภาพค่อนข้างใหญ่ห้าเส้นก็จะค่อยๆลงไปผูกทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้น จากนั้นนักประดาน้ำจะผูกเชือกที่หัวเรือครับตรงหัวเรือตรงนี้ที่มันจมคว่ำอยู่นะเราไม่แน่ใจนะว่ามันคว่ำอย่างนี้หรือมันคว่ำตะแคงหรือยังไงแต่ว่าลักษณะใกล้เคียงแบบนี้ละกันพอผูกสำเร็จ จะใช้เรือห้าลำที่ผูกเชือกห้าเส้นดึงจากจุดที่มีน้ำวนเนี่ยและจะลากจูงไปที่หน้าโรงแรมอยุธยาริเวอร์วิวซึ่งจุดนั้นกระแสน้ำค่อนข้างนิ่งคือเลยมาหน่อยตามเส้นป่าสักเนี่ยไม่ใช่เส้นเจ้าพระยาตามเส้นป่าสักเนี่ยเลยเข้ามาหน่อยพอค่อนข้างนิ่งจะได้สามารถกู้เรือได้ซึ่งวันนี้จะผูกเชือกอีกสี่เส้นนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยใช้เชือกสองเส้นเพื่อพยายามลากซากเรือขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จเพราะเชือกขาดไปหนึ่งเส้นปรับแผนจะผูกเชือกเพิ่มอีกสี่เป็นห้าแล้วนะห้าเส้นเรือห้าลำแต่ก็ทำงานด้วยความยากลำบากตามแผนเนี่ยเขาบอกว่าเย็นๆค่ำๆจะสามารถผูกได้ห้าเส้นแต่ว่าตอนนี้
อ่านี่ ฮะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีเนี่ยสดๆเนี่ย ยังผูกเส้นแรกอยู่เลยนะยังผูกเส้นแรกต้องส่ง
ฮะ
อืม
กำลังใจให้แล้วถ้ามันมืดเกินไปเนี่ยก็คงไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะปฏิบัติภารกิจนี้ครับ
ครับครับ
ค่ะ
อืม
อืมเนี่ย
คงต้องปรับแผนไปตามสถานการณ์ด้วย
ครับ
ใช่
อย่าง
ครับ
ใช่ใช่
ที่คุณรัชตะว่านะคะว่าจากตอนแรกจะเอาห้าเส้นเดี๋ยวนี้เอาตอนนี้เอาสี่เส้นก่อนก็ยังดีนะ
อืม ครับ ครับ
ฮะ
คะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ